โทอารุมาจัตสึโนอินเด็กซ์หรือว่าชื่อไทยคือ Index คัมภีร์คาถาต้องห้าม เป็นซีรีส์อนิเมะที่สร้างมาจาก light novel มีการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์กับเวทมนต์แต่งโดยอาจารย์คาซึมะคามาจิ คนวาดภาพประกอบนิยายนั่นคืออาจารย์คิโยทากะไฮมุระนั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องคร่าวๆนะสำหรับ Index นี่คืออยากป้ายยาเหมือนกันเพราะว่าสนุกมาก เรื่องราวเนี่ยเกิดในเมืองแห่งการศึกษานะครับเป็นเมืองที่แบบว่าล้ำยุคเทคโนโลยีก้าวหน้านะแล้วก็คนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ก็จะแบบส่วนใหญ่เป็นเด็กนักเรียน ผู้มีพลังพิเศษอาศัยอยู่ด้วยนะเนื้อเรื่องใน Index เนี่ยจะโฟกัสไปฝั่งเวทมนต์ส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าจะมีเนื้อเรื่องเสริมที่เป็นฝั่งผู้หญิงฝั่งเรียวกันเนี่ยก็จะโฟกัสเรื่องวิทยาศาสตร์พระเอกคามิโจโทมะเป็นเด็กมัธยมผู้มีความสามารถพิเศษในมือขวาสุดคีโมนั่นก็คือ
ดีมาก
Imagine Breaker นะมือขวาเขาสามารถลบได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์พลังจิตเวทมนต์แม่งลบได้หมดเลย อยู่กับเจ้าของเรื่องนั่นคือ Index นั่นเอง Index เนี่ยคือแม่ชีตัวสีขาวนะครอบครองคัมภีร์เวทมนต์นะอยู่ในตัวกว่าแสนเล่มเลยนะอนิเมะของ Index ก็หาดูได้อยู่ทาง Muse Thailand นะ